กราบสวัสดี ท่านผู้บริหารนะคะ แล้วก็เพื่อนๆนะคะ เอฟ เอ คนนะคะ ค่ะ แหม่มชื่อจันเพนเกตประดิษฐ์นะคะ ชื่อเล่นชื่อแหม่มนะคะ ตั้งแต่เด็กนะคะ ก็อยู่ในครอบครัวที่ปานกลาง พ่อมีธุรกิจนะคะ พออยู่ไปอยู่มาถึง มสาม คุณพ่อเนี่ยก็ ธุรกิจก็คือล้มละลาย เป็นไงคะ เด็กมไอปไอมสาม ไม่มีตังค์เนาะ ไม่มีเงินเนาะ แล้วก็ทีเนี้ย ทำไงล่ะ แต่ยังเรียนอยู่ ทีนี้แม่ก็ต้องไปทำงานนะคะ พ่อเนี่ยก็เอาละไม่มีเงินละ จากเด็กคนนึงเคยหยิบเงินใช้เองอะค่ะ ไม่มีเงินในกระเป๋าพ่อ ก็เลยต้องวางแผนใหม่อะค่ะ เด็กมสามเราต้องวางแผนใหม่ ทำงานเองอะค่ะ ทำงานจะจบปวส เป็นแคดดี้นะคะ อ่าแบกถุงกอล์ฟ ตัวนิดเดียวอายุสิบห้า โตกว่านี้นิด <laughs> เล็กกว่านี้นิดนึงอะอ่าต้องแบกถุงกอล์ฟต้องทำงาน ตากแดดนะคะ เอาตื่นตีสี่ รอ รอ อ่านายมารับ นายมานะคะ แล้วก็รับถุงไปเดินกอล์ฟ เดินตั้งแต่เช้าอะค่ะ จนเที่ยงบ่ายอะค่ะ จน ไหล่อะค่ะ เอ่อ เลือดออกอะค่ะ ใส่เสื้อในอะเนาะ หนักมากอะค่ะ ถุงกอล์ฟอันเนี้ย ก็ทำงานหนักหนักมาตั้งแต่เด็กนะคะ ทีนี้พอจบปวสก็ ทำงาน เอ่อ ถุงกอล์ฟไม่ได้ละ เป็นแคดดี้ไม่ได้ละ ต้องเปลี่ยน ต้องเปลี่ยนงานเนาะ ต้อง ต้องเรียนเสาร์อาทิตย์ด้วยอะค่ะ คืออาบอกว่าไม่ต้องเรียนละ ให้ ให้ออกไปทำงาน ชั่วโมงนั้น อยากเรียนอะ ชีวิตมันต้องเรียนนะคะ ก็เลยตัดสินใจ กู้เงินเรียน แล้วก็ทำงานกลางคืน เพื่อนๆนะนอนครบแปดชั่วโมง แล้วก็ไปเรียน ตั้งใจเรียน แล้ว ผู้หญิงคนหนึ่งก็ต้องไปอยู่ในผับในบาร์เป็นเด็กเสิร์ฟอะค่ะ เราก็ต้องไปเรียนตอนเช้ากว่าจะได้ถึงห้องในตีสาม หกโมงต้องตื่นไปเรียน คือตอนนั้นอิจฉาเพื่อนๆมาก พ่อแม่จ้างไปเรียนด้วยซ้ำไป แต่เราต้องหาเงินเรียนเอง แต่ก็จบป.ตรีนะ <laughs> จบ ฉันจบ ฉันประสบความสำเร็จไง จากแรงกดดัน ช่างมันดิ จนก็จบได้ละปอตรีอ่ะ อ่ะ จบมาแล้วก็ยังภูมิใจแค่จบนะ พ่อแม่ไปรับปริญญา สร้างความภูมิใจให้พ่อแม่ ก็ออกมาเป็นสาวโรงงาน ชีวิตมันไม่ตอบโจทย์อะค่ะ โรงงานก็ยังแบบ เป็นหนี้เป็นสิน มีบ้านมีรถก็จริง หนี้สินมันก็ยังมี คือมันไม่ตอบโจทย์ ออกไปทำธุรกิจส่วนตัว ธุรกิจส่วนตัว ร้านซักรีด คิดว่าดี แต่สุดท้ายอะ มันก็ไม่ตอบโจทย์ เพราะว่ามันเหนื่อยมาก ยืนรีดผ้าตั้งแต่หกโมงเช้ายันสี่ทุ่ม รีดจนตัวรีดพังอะค่ะ ไม่มีเวลา วันหนึ่งญาติเสีย เราสละร้าน แล้วก็จะไป งานศพญาติเราเลยมันไม่ได้อะค่ะ ตรงนั้นมันไม่ได้ มันไม่ตอบโจทย์ มันทำให้เรารู้สึกว่าอาชีพนี้มันไม่ใช่ แล้วก็ไปสมัครงานจะเข้าโรงงานอีกนะคะ แต่มี มีเสียงโทรศัพท์จากคุณวาสนาสิทธิเวชอะค่ะ มันคือเสียงอะไรไม่รู้ แต่ก่อนมันไม่รับเลยนะ ปิดเครื่องหนีอะไร แต่วันนี้รับ รับแล้วมันคือโอกาสอะ โอกาสเหมือนพรมแดงอะค่ะ มาปูแล้วให้ฉันเดินไป เดินไป เดินมาเนี่ยค่ะ ก้าวมาสู่ เอ่อ เอฟ เอ เนี่ยค่ะ แล้วมันทำให้ช่วงเดือนแรกอะแหม่มก็อิจฉาเพื่อนๆนะคะ ที่มีเวลาขาย แล้วก็ขายได้ได้เคาะระฆังอะ แหม่มอะต้องเรียนแล้วก็ไปรีดผ้าอีกอะ ไม่ได้ขายอะ ขายที่สุดท้ายได้ยอด หกพัน ก็เนี่ยยอดตามที่เราไม่ได้ทำงาน พอเดือนที่สองมีโอกาสทำงาน ก็มีซ้อมเต้น อ่ะ ซ้อมเต้น แล้วก็ได้ทำงานน้อย แต่มันก็ไม่ใช่ประเด็นไง เราก็ก้าวผ่านความ ความขี้เกียจของเราอะ เราก็ได้ยอด เราตั้งเป้าว่าเราจะเอา หกหมื่น แต่เราไม่ได้ เราได้แค่ ห้าหมื่น ขอพูดอีกนิดคนสุดท้าย เนาะ แล้วก็ทีเนี้ย คือมัน คือมันแหม่มก้าวผ่านความกลัวออกมาได้ แหม่มก็ขอบคุณพี่ตัว ขอบคุณคุณป้าที่สร้างแรงกดดันให้แหม่ม แหม่มก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ให้กำลังใจแหม่มนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะ แหม่มขอฝากกรนิดนึง แหม่มจดมา อดีตนะ ไม่ขยัน ปัจจุบันไม่ขวนขวาย อนาคตไม่ต้องทำนาย อดตายแน่นอนค่ะ
ไหนๆก็ไหนๆ